สวัสดีทุกคนเด้อจ้า พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พามาเบิ่งสวนดอกไม้อยู่ข้างทาง เป็นสวนของตากับยายเฒ่าเฒ่า แต่ว่าปลูกดอกไม้งามงาม อั่น มีโอกาสแวะมาก็เลยมาถ่ายรูปร้านเพิ่น แล้วก็เจ้าของอยากได้ต้นไม้นำ ก็ ก็สิพาย่างเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ นุ่มก็สิบ่ได้เว้าเพราะว่า อั่น บ่ทันได้เว้า เพราะว่ามันมีคนย่างอยู่ นุ่มก็ย้าน นุ่มอยากอายเนาะ ก็เลยนี่ล่ะสิถ่ายรูปให้เบิ่ง แล้วก็เดี๋ยวก็จั่งสิย่างไปข้างล่าง ห่ามีโอกาสได้เว้าใส่คลิปก็สิเว้าเนาะจ้า ตอนนี้ก็เบิ่งดอกไม้งามงามไปก่อน มาย่างเบิ่งต้นไม้ทุกคน งามงาม แล้วก็สิมาซื้อเพิ่น ย่างเบิ่งแล้วก็สิซื้อติดมือเมือไปนำจักกระถางสองกระถาง นี่เป็นดอกผักอีตู่ ไปเบิ่งกันน่ะ อันนั้นดอกอิหยังนี่ สีชมพูสีขาวพู้น คืองามแท้ นี่พี่น้อง ตา ดอกไม้คืองามแท้
มันก็รดน้ำมันก็งามแหล้วเนาะ
มันดอกอิหยังนี่หนูบ่เคยเห็น
ดอกผักเสียนฝรั่ง
โอ้ย หนูก็ว่ามันคือดอกผักเสี้ยนบ้านเราอยู่ บัดได้แท้มันเป็นผักเสี้ยนฝรั่งบ่ เอ้า มันคือเป็นดอกงามวะ
ดอกงามเลยเนาะ แล้วเบิ่งต้นข้างหลังโตเพื่ออะไรมัน มันใหญ่มันก็งาม
ตาเอามาแต่ไส
มาแต่ผู้เรือ
เอามาในมันบ่
เอาต้นมันมาต้นมันอยู่นั่นเห็นบ่อยู่ข้างหน้า
บ้านตามาขยายพันธุ์เองบ่
มาปลูก
เอ้า เพราะว่าหนูเราก็เคยเห็น
เขาก็มาปลูกปีนี้
หม้องอื่นเพิ่นมีอยู่บ่แบบซี้
บ่มีแล้ว
น้อ คือดีแท้ว่า เดี๋ยวหนูสิถ่ายรูป
ขายรถจ้าขาย
เดี๋ยวหนูสิถ่ายรูปให้เขาถามว่าดอกอิหยัง ให้เขามาซื้อ หนูเลยสิมาหาย่างซื้อต้นไม้กลับเมือ
แมวห้องอยู่ไสละบ่
อยู่นี่ อุ๊ย หนูบ่รู้ว่าดอกมันงาม มันคือสิหลายสีแท้วะ
มีอยู่สามสีตัวหนูสีขาวสีชมพูสีม่วง
ตาไปเห็นจั่งใดตาคือคิดพ้อเอามา
การ
ไปเห็นเป็นดอกจั่งซี้บ่
ลูกก็เอามา เขา เล่นไอเขา กูเกิลเขา
โอ้ เขาเลย เขาเลยหามาให้
เขาเลยเอาลงมาขาย
ได้ขายดีอยู่บ่
แต่ขายดีอยู่ได้จริง
หนูสิเอาไปปลูกจั่งใดวะ เอ๊อะ
แมว
งามหลาย ตาไล่มันเฮ็ดหยัง
มันห้อง
มันบ่ต้องดูแลหยังยากอยู่บ่หรือรดแต่น้ำ
รถไปนะ
น้อ
ครับ ยาขามาแรกมัน มันนี่หนอนกินมันอยู่ ยา
อันนี้ถามตาเลาแล้ว ตาบอกว่าเป็นต้นผักชีฝรั่ง
พักเสียนพักเสียน
เออ ผักเสี้ยนฝรั่ง <laughs> ตาหนูเว้าผิด <laughs>
เออได้
ผักเสี้ยนฝรั่ง ใบมันติ มันสิคือผักเสี้ยนบ้านเราบ่นี่มันเป็นแนวนี้
มันมัน มันก็ขนคือกันล่ะหนูคือกันนั่นล่ะ
หมากมันสิคือกันเนาะตาเนาะ
ครับอันใบก็คือกัน
หมากคือกัน ใบคือกัน แต่ว่าดอกงามงามนั่น ดอกงามมีสามสีบ่ตา
เออ
ชมพู ขาว ม่วง เนาะ พู้นน่ะ ผู้ตาเจ้าของสวน นั่น เลาปลูก งามงาม นี่ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งอีกว่ามีหยังแหน่ สวนเลางามคัก
บ่ไม่เห็นว่างอันพระตะวันนั่นนี่แฮง
ทานตะวันสีแดงเลาก็ปลูก ตาน้ำล้นหนูไปปิดให้บ่ หนูได้ยินเสียง ก๊อกอยู่ไส
มันเด้ง ดอกนึงมันยังเหลืออยู่อยู่หนู
ไส
นั่น
สีใด โอ้ ดอกทานตะวันสีนี้ทุกคน หนูเหยียบหยังบ่ล่ะ นี่บ่แม่นสีเหลืองเดะนี่ นี่สีเหลืองสิเป็นจั่งซี้ สีเหลืองสิเป็นจั่งซี้ อันนี้สีนี้ งาม เดี๋ยวเรามาช้าโพดมัน มันขูหมดล่ะ มัน มันแห้งหมดล่ะ ต้องมายามตาเลาปลูกใหม่ใหม่ พู้นน่ะ
ก็สิมีเรื่อยๆ
ป่ะบาดนี้ ไปหาเบิ่งอยู่กระถางสิซื้อ สิอุดหนุนตาเลา
บานเชื่อมเนี่ยเป็น ว่า
ดอกบานชื่นหนูเคยหว่านแล้วมันบ่เกิด
นี่เบิ่งมันผมว่าผม หนูบ่แม่นสีเด็ก
เป็นหยังหนูคือว่ามันบ่เกิด อุ๊ย อุ๊ย คือตาฮักแท้ ดอกหลายชั้น อุ๊ย คือตาฮักแท้ ทุกคนเบิ่งดอกบานชื่นเลาหลายชั้นเด้อ สีก็งามหลายชั้นพร้อม สวนดอกไม้เลาอยู่ อยู่บ้านใดตา
แยกทางแยกมันไม่ดี
ทางแยกบ้านนาดี นั่นล่ะ
หัวไอ้ไอ้สายปะติ้วโคกนะโก
โอ้ย สายป้าติ๋วโคกนาโกเด้อจ้า สวนเรา ป้าติ้วโคกนาโก แยกบ้านนาดีนี่เป็นจั่งซี้ นั่นถนน นั่นป้ายบ้าน บ้านนาดี ผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนเลา นี่มีฮอดกกอันกะเพรา อุ๊ย มีหลายเด้อ นี่จ้าติดถนนติดทางเลย ก็มาแวะเลา ตา ต้นหยังนี่
สวย
ต้นหยังยาย
สัญญาจ้ะ
ซันเวีย
ชันเวียแดง
คันหนูเอาไปปลูกตายดิเนี่ย
บ่ตายดอกปลูกมันก็พอปลูกอยู่ดอกจ้ะมันบ่แพง อันนี้มันต้นละยี่สิบบาทเอง
บ่
จ้า
หนูย้านบ่ให้หนูเอาไปปลูกลงดิน ปลูกใส่กระถางล่ะวะ
ปลูกลงดินก็งามได้แห้งไหลหนึ่งใบ
กาซาเนียนก็สวยด้วยหนูแบบนั้น
หนูเอาต้นอันนั้นไปปลูกมันตายไหม ต้นดอกแดงแดงใบแดงแดงอ่ะ อันคริสต์มาสน่ะ นี่นี่ต้นแบบนี้บ่ฮอดมันก็เหี่ยวเอาเลย
จ้ามันบ่ตายดอกแต่ว่ามันเบิดยามมันยามนั้นมามันก็ขึ้นใหม่
น่า มันบ่ตายดอก ทุกคนแค่นี้ล่ะมื้อนี้พามาเบิ่งส่ำนี้ เดี๋ยวสิเลือกซื้อดอกไม้แล้วก็จั่งสิให้เบิ่งว่าซื้อหยังแหน่เนาะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเด้อจ้า นี่ต้นอันนี้เราก็ขาย ยาย
จ้ะ
ตะจักบาท
ผักเสียนยี่สิบบาทจ้ะ
ผักเสี้ยนก็ต้นละยี่สิบบาทหนึ่ง ผักเสี้ยนอันที่สิไปถ่ายอยู่สวนงามงามเบิ่งหั้นบ่แพง
บ่แพงอันนี้ไอ้ไอ้ไอ้กาเป็นไอ้กาเป็นเนี่ยเป็นอ่า
ยี่สิบบาท จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ หลังจากที่ ที่ชมสวนดอกไม้แล้วมีอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากมากเลยทุกคน หลัง เลานอกจากสิปลูกไม้ ดอกไม้ขายแล้ว นี่บริเวณของเลา เลายังมีผักสวนครัวอีก ก็สิเป็นปลูกเทิงต้นไม้ขาย ปลูกเทิงผักไว้กิน นี่ นี่พี่น้อง นี่ต้นใบบัวบก นี่ใบบัวบก ที่มันปลูกแซมอยู่กับพู้นกระถางดอกไม้ที่เลาปลูกขายที่เลาเพาะขายน่ะ ใบบัวบก อันนี้บัก บัก บัก บักแข้งขม บ้านนุ่มเอิ้นบักแข้งขม แต่ว่าบ้านอื่นเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ นี่ ที่มันเป็นหน่วยน้อยน้อยน้อยกว่าบักแข้งที่เรา อั่น เอาไปป่นกินน่ะแหม ที่เอาไปใส่แกงเผ็ดนี่น้อยกว่านั้น เขาเอิ้นบักแข้งขมบ่ นี่มีบักแข้ง ใบบัวบก นมรู้สึกว่าเป็นการใช้พื้นที่แบบ แบบดีมากมากเลย ปลูกของขายแล้วก็ปลูกผักไว้กิน เนี่ย ยังบ่ทันหมดเดะพี่น้อง ดอกแค ดอกแคก็มี ซ้ำบ่หนำ บักเขือ บักเขือเลาก็มี พู้น ขอจับแหน่เด้อ บักเขือพวง บักเขือลายเอาไปป่นนี่ล่ะ พู้นน่ะหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มันปลูกไปกับ กับต้นไม้ขายเลยนี่ ต้นไม้ขายเลาน่ะ แล้วก็มีของกินนำจั่งซี้ ปลูกกินนำ พู้นน่ะหน่วยบักดก นี่ก็ผักอีตู่ บานนั่นน่ะ บักฟักทอง เดี๋ยวสิพาไปจอบเบิ่งลูก ไปพีเบิ่งกันน่ะ มีบ่หน่วย หน่วยคือบ่เห็น บ่เห็นหน่วย แต่ว่าบ่ทันมีหน่วยมีดอก มีดอกแล้วก็มียอดมันก็พอแล้ว นี่คือผักกินแล้วเนาะ บาดหันมาทางนี้พี่น้อง ผักอีตู่ ปุ่มบักใหญ่หนึ่ง ซึ่งผักอีตู่ก็ปลูกแซมกับดอกดาวเรืองไว้ท่าขายน่ะ เบิ่งติล่ะ พู้นน่ะ ต้นบักใหญ่ บานถัดจากดอกดาวเรือง ถัดจากผักอีตู่เด้อบาด ผักบุ้ง ผักบุ้งนะจ๊ะ มีทุกอย่างเลย แบบว่าใช้พื้นที่แบบคุ้มมากมากเลย เนี่ยผักบุ้งหนานหนึ่ง บักฟักทอง ผักอีตู่ บักเขือ ปลูกแซมกับต้นไม้ที่ปลูกขาย นี่จ้าทุกคน อุดหนุนยายกับตาไปสามต้น ต้นนี้ยี่สิบ ต้นนี้สี่สิบห้า ต้นนี้สี่สิบห้า เป็นหนึ่งร้อยสิบบาท ก็สิเอากลับบ้านไปปลูก คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ